ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันอังคารเป็นวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนครับวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า คือในทุกวันที่ สิบห้า และ สามสิบ ของเดือนนั้นเราก็จะมีการนำเสนอสาระข้อมูลในภาพของการผลิตภาพการตลาดบางครั้งก็จะเป็นมุมมองในการคิดในการวางแผนในระบบการผลิตว่าที่ผ่านมาเราเป็นอย่างไรปีนี้เราประสบความสำเร็จหรือไม่ เราลองมาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จังหวัดจันทบุรีเราก็ได้มีการสรุปข้อมูลเหมือนกันนะครับว่าในปีการผลิตนี้ในส่วนของทุเรียนนะครับที่มีการส่งออก ใบยอดก็คืออยู่ที่ประมาณสัก ต้นเดือนมิถุนาเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าตู้ คำว่าตู้คอนตู้นั้นก็คือตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งก็ต้องบรรจุผลผลิตอยู่ประมาณสิบแปดตัน ซึ่งนั่นหมายความว่าในแต่ละตู้เนี่ยเราต้องใช้ทุเรียนประมาณยี่สิบตัน นะครับอันนี้เป็น ส่วนของตัวเลขปีนี้ ถ้าเราไปย้อนถึงปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานั้น การส่งออกก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ตู้โดยประมาณนะครับอย่าไปเอาตัวเลขไป ตรงๆเพราะว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ถ้าเป็นตัวเลขเท่ากับว่าในส่วนของปีนี้เนี่ยเราเพิ่มปริมาณการส่งออกทุเรียนของเราไปจีนเนี่ยประมาณห้าร้อยตู้ ในตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งผมก็ต้องเรียนนะครับวัตถุดิบต้องมาประมาณสักยี่สิบตันจากสวนและน้ำหนักมันก็จะค่อยๆลดลายลดหายไปจากการ สูญเสียน้ำหนักหรืออะไรก็ตาม ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าในส่วนของ กรณีที่เรามีความกังวล ปีนี้เป็นปีแห่งการส่งออกทุเรียนที่ไม่มีปัญหาด้านการตลาดก็เรียกว่าเป็นมาตรการในการควบคุมคุณภาพ ซึ่งในบางครั้งมันก็อาจจะทำให้ธุรกิจของผู้ส่งออกนั้นติดขัดหยุดชะงักล่าช้าสูญเสียความสมความคล่องตัว ในทางกลับกันในมุมมองของอีกส่วนหนึ่งก็มองว่านี่แหละคือการวางระบบในการควบคุมคุณภาพ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปไปยุ่งเกี่ยวในส่วนของตรงนี้แต่สิ่งที่เรากำลังให้ท่านเห็นภาพก็คือสถิติและอัตราการขยายตัว คือถ้าหากว่าในส่วนของปีการผลิตนี้เราส่งทุเรียนไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ตู้ก็ตาม ราคาทุเรียนยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็แสดงว่าในปีการผลิตหน้า มันก็ยังคงอยู่ในช่วงที่ดีเพราะว่าอัตราการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเข้า ห้าพัน ตู้ ต่อหนึ่งปีหรือฤดูการผลิต แต่ประเด็นไม่ได้อยู่แค่สถิติตรงนี้นะครับผมอธิบายอย่างนี้ว่า สิ่งที่เราต้องมองสิ่งที่เราต้องคิดสิ่งที่เราต้อง ให้ความสำคัญคือ เรื่องของปริมาณของผลผลิต ไม่ว่าจะมีเรื่องของมุมมองในผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ก็ได้วิจักวิจารณ์กันหนักพอสมควร ในเรื่องของคุณภาพอันนั้นก็ถูกต้องในเรื่องของปริมาณอัตราการขยายพื้นที่เพาะปลูกมันจะต้องสร้างปัญหาด้านการตลาดอันนั้นก็ถูกต้อง แล้วก็ปัญหาอื่นๆในเรื่องของเอ่อการแข่งขันกันในระหว่างประเทศซึ่งเขาก็อาจจะวิจารณ์ขนาดว่า ผลผลิตของผลไม้เมืองไทยนี่แย่แล้วนะครับ โดนคู่แข่งขันโดนด้านคุณภาพที่เขามาแข่งขันด้านการตลาดหรืออะไรก็ตาม แต่ในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปก้าวล่วงไปรู้ได้หรอก เราก็รับฟังแต่สิ่งที่เราควรจะต้องมองใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสองปีทำไมทุเรียนเพิ่มขึ้นแต่ราคาไม่ค่อยลดลง มันมีอยู่สองเหตุผลสำคัญครับก็คือเรื่องของ การออกดอก ปริมาณการออกดอกของทุเรียนเนี่ยออกกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เป็นภัยธรรมชาติเข้ามาเป็นตัวแทรก ท่านจำได้นะครับฝนตกลมหนาวมานะครับหมอกลงน้ำค้างแรงลมพายุ ล้วนแต่เป็นการตัดทอนจำนวนทุเรียนที่ออกดอกพร้อมกันก็ไม่ติดผลแล้วก็แบ่งเป็นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่น เหตุตรงนี้แหละครับเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตทยอยเข้าสู่ตลาด เป็นสามรุ่นใหญ่แต่เป็นห้ารุ่นย่อย ก็จะทำให้ในส่วนของการเก็บเกี่ยวการระบายสินค้านั้นเป็นไปได้อย่างเป็นระบบ นี่คือประเด็นหลักที่เราต้องทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นในส่วนของโอกาสที่ในปีถัดไปอีกสองปีสามปีสี่ปีห้าปี มีการตั้งประเด็นคำถามกันมากนะครับว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์อย่างไรในเมื่ออัตราการขยายพื้นที่เพาะปลูกเนี่ย มันเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นถึงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของบางท่านก็บอกว่ามันตอบไม่ได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จว่าถ้าเราเพิ่มพื้นพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นราคามันจะต้องถูกลง อันนี้มันต้องไปดูเหตุการณ์แต่ละส่วนว่าปลูกไปตายไปมันก็มี นะครับปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็มาก ตลาดปลายทางถ้ามีการขยายเรียกว่าการระบบขนส่งดีขึ้นทั้งในเรื่องของ รถ ความเร็วสูงในเรื่องของเรือในเรื่องของเครื่องบินในเรื่องของอะไรถ้ามีอัตราการขยายตลาดมันก็ไปได้อีกเพราะฉะนั้นไม่มีใครตอบได้ครับอันนั้นคือเรื่องที่ยังยังไกลมากแต่สิ่งที่เรามองใกล้ตัวก็คือเรื่องของ พื้นที่เพาะปลูกของเรา ถ้าหากว่า ปีใดก็ตามที่ธรรมชาติ ไม่มีเข้ามาเป็นตัวแปร ทำให้คุณภาพการออกดอกดีการติดผลดีออกดอกพร้อมกันเก็บเกี่ยวพร้อมกันตรงนั้นแหละครับคือปัญหาด้านการตลาดที่เราอาจจะต้องพบ เพราะว่ามันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ว่าในช่วงใดก็ตามที่ผลผลิตเข้าสู่ตลาดมาก ราคาก็ย่อมอ่อนตัวลงเป็นธรรมดาเหมือนอย่างพอผลผลิตน้อยลงราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกการตลาด ประเด็นตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องแรกที่จะมีผลต่อการตลาดในอนาคตของเรา ในส่วนที่สองครับในด้านของเอ่อคุณภาพอันนี้เราต้องยอมรับ ในเรื่องของคุณภาพนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคประทับใจ การตลาด หรือเราจะทำอย่างไรก็ตามให้คุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเกษตรกรผู้ผลิตบริษัทส่งออกนะครับแล้วก็ราชการซึ่งเป็นตัวกดควบคุม ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ กลไกการตลาดนั้นยืนหยัดโดยอย่างแข็งแรง คือเราไม่ต้องไปเอาในส่วนของต่างประเทศมาเปรียบเทียบกันหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดในคนละรูปแบบ อย่างกรณีของผู้ที่เขาส่งไป อย่างมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็นทุเรียนสุกเป็นทุเรียนหล่นเป็นทุเรียนเละเป็นทุเรียนที่เขาใช้ในกรณีอาจจะเป็นการแช่แข็งถึงจะเป็นผลสดก็ตามก็ยังเป็นทุเรียนที่ค่อนข้างจะคนละรูปแบบกับเรา ในเรื่องของสายพันธุ์อาจจะมีเหลื่อมกันบ้างอาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนบ้างอะไรก็ตามครับที่ของน้อยเนี่ยรสชาติดีมันก็ต้องแพงเป็นธรรมดา แต่เราก็จะไปขายสินค้าตรงนั้นก็คงไม่ใช่ เพราะว่าระยะเวลาเหตุผลสำคัญในการเดินทางระยะเวลาในการขนส่งคุณภาพทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันดังนั้นถ้าหากว่าสามส่วนนี้ร่วมมือร่วมแรงใจกันได้ก็จะเป็นระบบขึ้นมา ประเด็นต่อมาที่ผมเองนั้นได้ให้ มุมมองก็คือ กรณีของเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปดูแลบริหารจัดการนะครับดูแลไม้ผลของเราโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยให้เขาเป็นพืชที่มีระบบแผนการผลิตที่ชัดเจน ถูกต้องในอนาคต ไม่ว่าสถานการณ์อย่างเป็นอย่างไร ภาคตะวันออกเราภาคใต้นะครับก็จะเป็นส่วนพื้นที่สำคัญที่สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เกรง หรือเราจะไม่เสียหายรุนแรงกับภัยหนาวภัยแล้ง ซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของทุเรียนของเรายังยืนหยุดอยู่ได้อันนี้คือส่วนที่เป็นสนับสนุน ส่วนต่อมาครับ ในเรื่องของการวางแผนการดูแลการจัดการหากว่าเรามองในอนาคตข้างหน้า เราก็มีแผนการผลิตถึงสามแผนการผลิตทุเรียนออกมาในช่วงที่ตลาดมีผลผลิตน้อยก็คือทำนอกฤดูก็เป็นส่วนหนึ่ง การทำผลผลิตในรุ่นธรรมชาติก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง การทำผลผลิตในรุ่นหลังที่คนอื่นเริ่มน้อยลง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นแผนการผลิตเหล่านี้จึงเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ถามว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกำไรสูงสุดครับ ผมตอบได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อหลักการหรือหลักวิชาการอย่างเดียวมันเป็นเทคนิค เราทำเพื่อกำไรสูงสุด กำไรสูงสุดคืออะไร เราลองมาดูครับกลุ่มผู้ทำสารหรือกลุ่มผู้ผลิตทุเรียนนอกฤดู ผลผลิตน้อยได้ราคาสูงสุด เพราะอะไรเพราะว่าผลผลิตในตลาดไม่มีความต้องการสูงอันนี้ก็คือแต่ก็เป็นการลงทุนสูงได้กำไรสูง ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ หลักการก็คือตรงนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองครับต้นทุนลดการใช้ปัจจัยลดการใช้แรงงาน ให้ผลผลิตออกมาตามภาวะการตลาด ตามธรรมชาติก็เท่ากับว่าเป็นการลดต้นทุน ถึงแม้ว่าราคาจะอ่อนตัวลง แต่เมื่อหักผลต่างของกำไรแล้วเราก็ยังมีกำไรสุทธิที่สูงอยู่หรืออาจจะใกล้เคียงกัน นี่เป็นประเด็นในกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มเทคนิค กลุ่มนี้ ค่อนข้างจะต้องศึกษาเรียนรู้และก็สนใจในเทคนิคในหลักการรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางชัยชนะอยู่แค่เอื้อม อย่างเช่นกลุ่มหัวธรรมชาติกลุ่มทำรุ่นล่ากลุ่มทำรุ่นหลัง อันนี้จะต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนในเขตพื้นที่ตะวันออกเรารวมถึงภาคใต้เนี่ยเพราะว่าเรามีระยะเวลานะครับเราลองดูว่าผลผลิตตะวันออกเริ่มตั้งแต่กุมภามีนากุมภาปลายมีนาเมษาพฤษภานะครับมิถุนา พอไปถึงภาคใต้ก็มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเราอยู่ในหนึ่งรอบปีการผลิต อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นในการตลาดเมื่อก่อนนี้มันเป็นฤดูกาลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับขอให้มีผลผลิตเราสามารถที่จะทำทำการตลาดเพื่อการส่งออกได้นี่เป็นประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนให้เห็นภาพเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้เราเข้าใจในภาพข้างหน้าเราก็จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลปลูกไปแล้วก็มีความเสี่ยง ปลูกไปด้วยความไม่สบายใจแต่ที่ปลูกไปก็เพราะว่ากระแสราคาปลูกไปเพราะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจ มันมีหลายเหตุผลแต่ ในเมื่อสิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพตรงนี้แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะปลูกทุเรียนเหมือนกันดูแล อย่างดีเหมือนกันแต่ก็ย่อมเห็นผลต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเห็นภาพในอนาคตเพราะนั้น เราก็จะยังคงดูแลกันต่อไป ไม่มีใครตอบท่านได้ครับว่าอีกห้าปีหกปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เราสามารถที่จะตอบตัวเราเองได้ว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เช่นสมมติว่าราคามันอ่อนตัวลงจริงตามทางที่นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเขาพูดเราก็จะปรับแผนมาเป็นการลดต้นทุนการผลิต ในส่วนของถ้าสถานการณ์ยังเป็นปกติเราก็ทำสามมุมต่างทำรุ่นหัวธรรมชาติทำรุ่นนอกฤดูทำรุ่นธรรมชาติทำรุ่นหลัง มันยังไปได้แล้วก็นอกจากนี้อีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมให้ท่านเห็นภาพเลยเราทำการผลิตทุเรียนเพื่อการตลาดภายในประเทศเป็นทุเรียนที่เน้นคุณภาพเนื้อภายในรสชาติจัดความสุกแก่มากเนื้อเหลืองกลิ่นหอมรสหวานมันอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งครับ การผลิตทุเรียนเพื่อการแปรรูป การแปรรูปก็อย่างเช่นในเรื่องของทุเรียนทอด ทุเรียนแช่แข็งในกลุ่มของการแช่แข็งเองก็แช่แค่เพราะเนื้อแช่ทั้งผลซึ่งการขยายตลาดตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาผลผลิตไม่เพียงพออยู่แล้ว มีการขยายโรงงานนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม้แต่ทางภาคใต้เองเนี่ยก็ไปสร้างโรงงานชนิดใหญ่โตทีเดียวเพราะฉะนั้นในส่วนของการผลิตในกรณีทุเรียนในอนาคตข้างหน้าถ้าสถานการณ์ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรภาคอุตสาหกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรก็จะแทรกเข้ามาช้อนรับอีกเช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดจุดหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้ท่านเขาเห็นภาพว่าบางครั้งเนี่ยในการผลิตทุเรียนเราอาจจะไม่ได้ป้อนตลาดเพื่อการส่งออกในลักษณะของผลสดไม่ได้ป้อนตลาดภายในประเทศแต่ป้อนอุตสาหกรรมผิวไม่สวยคราบสกปรกรูปทรงไม่ดีแต่เนื้อภายในมีมาก ตรงนี้เราก็เอาไปแปรรูปได้ซึ่งต้นทุนก็จะต่ำมากทีเดียว นี่เป็นประเด็นนะครับว่าอีกช่องทางหนึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการตลาดตรงนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของทุเรียนของเราเองในสวนเนี่ยมิใช่ว่าเราจะต้องทำตามสูตรสำเร็จไม่ใช่ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการผลิตแผนการผลิตแผนการจัดการแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะต้องเหมาะสมกับส่วนของเราด้วย ความพร้อมของความรู้ เทคนิคในการดูแลการบริหารจัดการ ต้นทุนแรงงาน อุปกรณ์ ความเหมาะสมของอายุของพืชอายุของทุเรียนความสมบูรณ์ลักษณะของดินปริมาณน้ำ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเราเอามาประมวลเสร็จ แล้วเราก็หาช่องทางเดินได้ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าแผนการผลิต ในแผนการผลิตนั้นผมเคยอธิบายนะครับว่า เราควรจะต้องทำเป็นแผนผลิตทำสวนในกระดาษก็ได้ ว่าปีนี้เราจะเดินแผนอย่างไรก็อย่างสมมุติว่าอ่ะ ถ้าอย่างในกรณีท่านมีทุเรียนสาวต้นสมบูรณ์ เออเราลอง ทำสารดู เราลองทำนอกฤดูดูเพราะว่าสภาพสภาพต้นมันดีมีความสมบูรณ์ แต่ท่านก็ต้องไปดูข้อมูลนะครับว่าอ้าว แล้วอย่างกรณีในฤดูการผลิตหน้าเนี่ยเราจะทำสารตอนไหนดี มีประเด็นเลยนะครับ เดือนกรกฎาฝนทิ้งช่วงโอ้ยถ้าฝนทิ้งช่วงเหมาะเลยในการทำสารแต่เปล่าครับกลับไม่ใช่นะครับ เดือนกรกฎาเนี่ยมันเป็นเดือนที่เหมาะต่อการทำสารก็จริงไม่ว่าทุเรียนหรือลำไยก็แต่ว่าใบไม่พร้อมก็ทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราจะเอาผลจากเดือนกรกฎาที่จะถึงนี้เป็นตัวชักนำให้แตกใบอ่อนแล้วเราก็ไปทำสารอาจจะทำในเดือนสิงหาอาจจะทำในเดือนกันยาอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่เราไปดูประเด็นที่ว่า พอถึงช่วงเดือนตุลาคม ปีนี้ถ้าเราจะไปดูพยากรณ์อากาศฝนโดยธรรมชาติเนี่ยจะเริ่มหมดที่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน ถ้าหากว่าเป็นไปดังพยากรณ์อากาศพฤศจิกายนเนี่ยแสดงว่าทุเรียนออกดอกได้ละ เราจะทำให้ทุเรียนออกดอกที่เดือนตุลาคม เรียกว่าทำสารร้อยเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะเจอปัญหาถ้าเราสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จสูง นะครับถ้าออกดอกได้ในเดือนตุลาแต่ถ้าเรา ลดความเสี่ยง เราทำให้มันช้าลงแล้วมาออกดอกต้นเดือนพฤศจิกายนเราก็จะได้ ความสำเร็จที่ง่ายขึ้นคือออกดอกง่ายขึ้น เพราะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นแต่ละปีแต่ละปีผมอธิบายตรงนี้เพื่อบังเอิญมีประเด็นคำถามว่าเราจะทำสารเดือนกรกฎาไหม คือถ้าถ้าภาคต้นพร้อมใบพร้อมเนี่ยเราทำได้อยู่แล้วครับแต่แต่ ให้เข้าใจว่ากรณีการผลิตทุเรียนนอกฤดูหรือทำสารเนี่ยหลังจากทำสารไปแล้วไม่เกินหกสิบวันจะต้องมีสภาวะฝนทิ้งช่วงเพื่อเกิดเปิดโอกาสให้เกิดการออกดอกแต่ถ้าเรานึกดูครับปีนี้ฝนจะหนักมากในเดือนสิงหา เดือนกันยายนถ้าไปถึงเดือนตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่าทางภาคเหนือเนี่ย อาจจะเริ่มทิ้งช่วงแต่ตะวันออกยังนะครับตะวันออกเรายัง ดังนั้นโอกาสของการออกดอกก็จะเป็นไปได้แต่น้อยมาก นี่คือประเด็นที่เราจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจ ที่ผมอธิบายตรงนี้ไม่ได้แนะนำนะครับเป็นการยกตัวอย่างมุมมองให้เห็นว่าเราจะต้องมองภาพยาวมองภาพไกลแต่ในทางกลับกันครับถ้าสมมุติว่า เราปรับแผนมาเป็นแผนที่สอง อย่างเช่น เราไปทำสารในเดือนกันยา นะครับทำเดือนกันยาพอเดือนตุลาก็อายุครบสองเดือน พฤศจิกาออกดอกได้ทันทีตรงนี้กลับกลายเป็นภาพที่เหมาะที่สุดสำหรับปีการผลิตนี้เพราะอะไรเพราะฝนเดือนพฤศจิกายนนั้นยังตกครับแต่ตกไม่ได้ตกต่อเนื่อง เป็นโอกาสที่จะทำให้การออกดอกนั้นง่ายขึ้นเราก็ปรับมาเป็นแผนสอง แต่ถ้าหากว่าเรายังเห็นสภาพใบไม่ดีต้นยังไม่พร้อมเราก็ปรับไปเป็นแผนสามซะทำแบบธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติยังไม่พอใจยังใบยังไม่ดีเพราะว่าในพื้นที่เราไม่เหมาะสมเราก็ปรับเป็นแผนที่สี่ก็คือทำรุ่นหลัง คำว่ารุ่นหลังเนี่ยก็คือให้แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็ไปออกดอกเดือนมกรา นี่คือแผนที่สี่คืออธิบายตรงนี้ท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามันชัดเจน เราพูดกันในภาษาเทคนิค ก็ส่วนหนึ่งวิชาการก็ส่วนหนึ่งแต่เชิงปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะใช้ทางเลือกตรงนี้ได้ เราไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องเดินแผนเดียวแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยย้ำว่า ทุกกระบวนการทุกการแผนการผลิตและการบริหารจัดการมีความสัมพันธ์กับต้นทุนการผลิตซึ่งแตกต่างกันออกไปแล้วก็ความชำนาญแต่ว่า นอกจากนี้ ยังต้องเป็นเรื่องของสภาพ ของสิ่งแวดล้อมคือ สภาพดินฟ้าอากาศใน ส่วนของพื้นที่ของท่าน และที่สำคัญต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องระวัดระมัดระวังและต้องมองก็คือการที่เราทำการผลิตทุเรียนหรือปลูกทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ว่าเราปลูกแล้วปลูกไปเท่านี้มันจะได้ผลผลิตเท่านี้ไม่ใช่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคำที่พี่น้องเกษตรกรพูดว่าปลูกไปตายไปเพราะอะไรเพราะว่าเราปลูกในสภาพดินที่ไม่เหมาะสมพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมสภาพการดูแลจัดการที่ไม่เหมาะสมมันก็เลยทำให้บางครั้ง กลายเป็นปัญหาขึ้นมาไม่ประสบความสำเร็จ จึงกลายเป็นว่า ปลูกเสร็จ ในปัญหาการปลูกครั้งแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จละอันนั้นคือความไม่เหมาะสมทั้งหมดอ้าวถ้ามันเหมาะสมปลูกไปเสร็จนะครับก็เรียกว่าเจริญเติบโตได้อย่างดีครับมีเทคนิคมากความรู้มากมายในโลกของสื่อโซเชียล เป็นการควบคุมการบริหารการจัดการ การเร่งการเจริญเติบโตการจัดการเสร็จปรากฏว่า พอถึงระยะเวลาที่เหมาะสมเขาก็เข้าไปสู่การบังคับให้เกิดการออกดอก ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่า บางอย่างบางเรื่องเนี่ย หากท่านฟังแล้วลองคิดพิจารณาแล้วมองไกลๆอย่ามองกันว่าวันนี้มีทุเรียนห้าปีผลผลิตออกมาเยอะมากต้นดกสมบูรณ์ พี่น้องเกษตรกรครับมีอยู่คำพูดหนึ่งของผู้มีประสบการณ์ ถ้าต้นมันไม่แข็งแรงเนี่ย ไปเร่งผลผลิตมันมากเกินไปมันก็จะทรุดโทรมแล้วมันก็จะล้มหายตายไปแค่สองปีมันก็จะตายจากไปแล้วเพราะเราอะไรเพราะเราไปบังคับมันมากเกินไป มันมีส่วนเลยนะครับ ในลักษณะของการเจริญเติบโตของทรงพุ่มเนี่ย อายุห้าปีเท่ากันทรงพุ่มแตกต่างกัน ลักษณะของทรงพุ่มก็แตกต่างกันกิ่งความแข็งแรงของกิ่งก็แตกต่างกัน ดังนั้น การที่เราไปใช้เทคโนโลยีการใช้ โลกของความสำเร็จในบางส่วนจะเอามาใช้ในส่วนของเราบางส่วนมันอาจจะกลายเป็นผลลบ สู้เราให้เขาเจริญเติบโตมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงมีความพร้อมในส่วนของฮอร์โมน เราก็จะประสบความสำเร็จได้เพราะนั้น ตรงนี้แหละครับจึงมักจะเจอกันว่าปลูกทุเรียนให้ผลผลิตสองปี ต้นก็ตายอีกแล้ว ถามว่าเพราะอะไร เพราะสภาพตรงนี้เนี่ยเขายังไม่พร้อมต่อการออกดอกขยายพันธุ์ให้ผลผลิตเราก็จะเอา เขามันไม่ออกให้เราก็เอาสารไปบังคับ ในขณะเดียวกันไว้ผลผลิตน้อยไม่ได้อายเพื่อนชาวสวนต้องไว้ให้เยอะไปตามกระแส จะได้เอาส่วนของผลผลิตที่มาก พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องหนึ่งที่ท่านลองคิดนะครับว่าถ้าต้นที่มันไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงพอแล้วเราเอาผลผลิตมากต้นมันจะยุบจมลงไปในใต้พื้นดิน พอต้นเขายุบจมลงไปอะไรเกิดขึ้นครับเน่าคอดิน นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ที่จะเป็นปัญหาที่ผมยกตัวอย่างให้เห็น คือบางอย่างบางเรื่องนะที่ผมพยายามอธิบายว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยถูกต้อง แต่ไม่เหมาะสมก็ต้องอธิบายตรงนี้ให้ท่านเห็นว่า ศัตรูพืชที่เกิดขึ้นการดูแลปกป้องให้เขานั้น ยืนหยัดอยู่ได้เจริญเติบโตได้ สิ่งที่เป็นหลักสำคัญนะครับก็คือความสมบูรณ์ความแข็งแรงและก็ภูมิต้านทานอันนี้คือหลักที่หนึ่งที่เราต้องให้กับพืช เขายังไม่พร้อมออกดอกก็อย่าไปบังคับเขาถ้าเขาออกมาแล้วก็ไว้ผลผลิตให้มันพอดีพอตัวให้มันน้อยหรือพอตัวเขาก็จะอยู่ได้ ในถัดไปครับนอกจากความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วการสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับในส่วนของการปกป้องคุ้มครองไม่ให้พืชเสียหายการสร้างแปลงที่จะต้องมี ตัวร่องระบายลมร่องระบายน้ำการใช้พืช เป็นพืชบังลมการปกป้องไม่ให้เกิดภัยพายุ ล้วนแต่เป็นสิ่งสำคัญทั้งสิ้นที่เราต้องมองเป็นลำดับต่อมา ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เหมาะสม มันก็จะกลายเป็นความเสียหายเช่นเดียวกัน วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ